ขนไก่ไทยถอนตัวชิงแชมป์เอเชียที่มาเลเซีย ความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับการแข่งขันในศึกแบดมินตันเอเชียทีมแชมเปี้ยนชิพ 2022 หรือประเภททีมชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่เมืองเซลังกอร์ประเทศมาเลเซีย ในระหว่างวันที่ 15-20 กุมภาพันธ์ 2565 ที่จะถึงนี้ โดยก่อนหน้านั้นทีมแบดมินตันจีนได้ถอนทีมจากการแข่งขันในรายการนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว จากเหตุผลของกฎระเบียบที่เข้มงวดการเข้าประเทศของจีนเอง ล่าสุดมีอีก2ทีม ทีมชาติไทยและไต้หวัน ที่ตัดสินใจถอนจากศึกแบดมินตันเอเชียทีมแชมเปี้ยนชิพ 2022 โดยไม่มีชื่อนักกีฬาทั้งสองชาติในโปรแกรมการแข่งขันแล้ว ในส่วนของทีมชาติไทย หลังจากที่ทางคณะกรรมการสมาคมกีฬาแบดมินตัน ได้ร่วมกันประชุมหารือกันอย่างรอบคอบ มาตั้งแต่การตัดสินใจถอนตัวนักกีฬาไทยทั้งหมด ออกจากการแข่งขันในศึกวิกเตอร์ยูเครนโอเพ่น 2022 ทัวร์นาเมนต์ระดับอินเตอร์เนชั่นแนลชาเลนจ์ระหว่างวันที่ 27-30 มกราคม 2565 ที่กรุงเคียฟประเทศยูเครน เนื่องจากในการแข่งขันที่สวีเดน มีนักกีฬาไทยบางรายตรวจผลการทดสอบโควิด -19 และมีผลเป็นบวก ศึกแบดมินตันเอเชียทีมแชมเปี้ยนชิพ 2022 ก็มีการส่งรายชื่อนักกีฬาเป็นชุดเจเนเรชั่นใหม่ ที่เพิ่งจะไปทำการแข่งขันในประเทศเอสโตเนียสวีเดน และถอนทีมที่ยูเครน ที่สำคัญมีนักแบดมินตันชายจากที่ไปแข่งขันประเทศสวีเดน ติดเชื้อโควิด -19 รวมไปถึงนักแบดมินตันชายคนอื่นๆ ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และต้องเข้ารับการรักษาและกักตัวที่สวีเดนเป็นเวลา 7 วัน จึงจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยและกักตัวอีก 7 วัน ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันในศึกทีมชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะต้องเข้ารับการกักตัวเป็นเวลา 5 วันเมื่อเดินทางไปถึงมาเลเซีย ด้วยเหตุนี้ส่งผลให้สภาพทีมไม่สมบูรณ์ และไม่มีเวลาซ้อมในการเตรียมทีมเพื่อเดินทางไปแข่งขันในรายการดังกล่าว รวมไปถึงทีมนักกีฬาทั้งหมดเดินทางด้วยกัน พักด้วยกัน ซ้อมด้วยกัน จึงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดและเพื่อป้องกัน จึงจำเป็นที่จะต้องกักตัวนักกีฬา จึงยากที่จะเดินทางไปแข่งขัน อีกทั้งมีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อโควิด -19 ได้อีก เพราะนักกีฬามาเลเซียก็ติดเชื้อโควิด -19 จากการเดินทางไปแข่งขันที่อินเดียหลายคน จากการถอนตัวของทีมชาติไทยและไต้หวัน ทำให้การแข่งขันครั้งนี้จะเหลือเพียง 8 ชาติ ประกอบไปด้วยฮ่องกง อินโดนีเซีย อินเดีย ญี่ปุ่น คาซัคสถาน เกาหลีใต้ สิงคโปร์ และมาเลเซียประเทศเจ้าภาพ สำหรับการแข่งขันในศึกแบดมินตันเอเชียทีมแชมเปี้ยนชิพ 2022 ครั้งนี้ เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่จะคัดเลือกทีมที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันโธมัส-อูเบอร์คัพ 2022 รอบไฟนอล ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในวันที่ 8-15 พฤษภาคมนี้ ทีมชาติไทยการันตีคว้าตั๋วเข้ารอบไฟนอล ทั้งทีมชายและทีมหญิงในฐานะทีมเจ้าภาพเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย